ثلاثة تفضل.
ซูเราะห์ยาซีน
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 เป็นซูเราะห์เอ่อ
เป็นซูเราะห์
ลำดับที่สามสิบหก
ลำดับที่สามสิบหก
เป็นบัญญัติมักกียะห์
เป็นบัญญัติมักกิยะห์บทบัญญัติมักกิยะห์หมายถึงอะไรฮะบีบ
เอ่อเป็นซูเราะห์ที่ประทานเป็นบทบัญญัติที่ประทานก่อนก่อน
บทบัญญัติที่ประทานก่อนท่านนบี
มีอพยพครับ
อพยพถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อยู่ในเมืองเมกกะก็แล้วแต่เอาต่อไป
ที่เมืองมันดิมักกะ
มีแปดสิบสามอายะห์
ซูเราะห์ยาซีนนี้มีทั้งหมดแปดสิบสามอายะห์นะครับ
ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์ยาซีน
ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์ยาซีน
ซูเราะห์ยาซีนเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่ประมวลไว้ด้วยเรื่องสำคัญสำคัญที่เป็นหลักการสามเรื่องคือ
อาจำให้ดีซูเราะห์ยาซีนมีเรื่องที่สำคัญกี่เรื่องนะฮะบีบ
สามเรื่องครับ
สามเรื่องด้วยกันนะครับต่อไปร็อบบานี
เอ่อสามเรื่องคือการศรัทธาการ
หนึ่งการศรัทธาในภาษาอาหรับเรียกอัลอีมานู
การฟื้นคืนชีพ
การศรัทธา การยึดมั่น นะครับศรัทธาอะไรต่อ
สองการฟื้นคืนชีพ
สองก็คือการฟื้นคืนชีพอัลบะซะอัลบะซะในภาษาอัลบะซะการฟื้นคืนชีพอันดับที่สาม
และสามการชุมนุม
การชุมนุมการชุมนุมชุมนุมที่ไหน
ที่ที่ทุ่งมั
ชุมนุม ที่ทุ่งมะ
มัส
ชัรนั่นเองสามกี่เรื่องนะฮะบีบเมื่อกี้
สามเรื่องครับ
สามเรื่องเรื่องที่หนึ่งเรื่อง
การศรัทธา
การศรัทธาอีมานเรื่องที่สอง
การฟื้นคืนชีพ
การฟื้นคืนชีพอัลบะซะ
การ
และอันที่สาม
การชุมนุมครับ
การชุมนุมนะครับ เยามุลฮิซาบในวันที่ตอบแทนที่ทุ่งมะฮชัร ต่อไปร็อบบานี
ตลอดจนเรื่องของชาเอ่อชาวหมู่บ้านและหลักฐานที่ยืนยันถึงความเป็นเอกะแห่งพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ซูเราะห์นี้เริ่มด้วยการสาบานด้วยอัลกุรอานด้วยอัลกุรอานุลกะรีมถึงความถูกต้องสมบูรณ์ของอัลวะฮยูและความจริงแห่งศาสนาของมุฮัมมัด
เห็นไหม สุเราะห์นี้เริ่มต้นด้วยอะไรนะฮะบีบ
เริ่มต้นด้วย
สาบานกับอะไร
สาบานกับ
ยาซินวัลกุรอานิลฮะกีมสาบานด้วยอะไร
กุรอานครับ กุรอานครับ
กุรอานวัลกุรอานิลฮะกีมเริ่มต้นด้วยวัลกุรอานิวาวุลกอซัมเป็นการสาบานกับ
สาบานกับอัลกุรอาน
อะ อัลกุรอาน ต่อไป
และความจริงแห่งศาสนาของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แล้วได้กล่าวถึงพวกกุฟฟาร์ชาวกุเอ่อชาวกุเรชชาวมักกะฮ์ซึ่งพวกเขาได้ดำเนินชีวิตอยู่ในหลงผิดและหลงทางที่เกินขอบเขตและปฏิเสธการเอ่อการเป็นรอซูลของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ดังนั้นการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาจึงเหมาะสมและคู่ควรแก่พวกเขา ซูเราะห์นี้ได้นำเอาเรื่องราวของชาวเมือง อันตอกียะห์ ซึ่งพวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธามากล่าวไว้ เพื่อเตือนให้นึกถึงผลแห่งการปฏิเสธอัลวะฮยูและศาสและศาสนาตามรูปแบบของอัลกุรอาน
สุเราะห์นี้พูดถึงกล่าวถึงคนในเมืองไหนนะฮะบีบ
ในเมือง
อัต อัต อัต
โอเค
อัตตอกียะห์อ่าเรื่องอัตตอกียะห์นะครับก็จะมีเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งใครมาในเมืองนี้และชาวเมืองนี้ทำยังไงกับคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาต่อร็อบบานี
สุเราะห์นี้ได้กล่าว ในในการใช้เรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีตมาเป็นบทเรียนและนิทานอุทาหรณ์ สุเราะห์นี้ได้กล่าวถึงท่าทีของนักเผยแพร่มุมินผู้หนึ่งคือ ฮะบีฮะบีบุนนัจญาร
ฮะบีบุนนัจญาดฮะบีบุนนัจญาดชื่อจำไม่ดีนะฮะบีบุนนัจญาดในเรื่องนี้นะนะครับแต่แต่ตัฟซีรอะห์ลีตัฟซีรอธิบายอัลกุรอานก็พูดถึงคนนี้ถึงแม้ในซูเราะห์ยาซีนจะไม่ระบุชื่ออย่างชัดเจนแต่นะครับนักอธิบายอัลกุรอานได้อธิบายว่าคนที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาคือคือคนนี้
ซึ่งเขาได้สั่งสอนกลุ่มชนของเขาและกลุ่มชนนั้นได้ฆ่าเขา อัลเลาะฮฺตะอาลา